สวัสดีครับการต่อสู้ในยูเครนไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในรูปแบบโบราณแต่ว่าด้วยความที่มีโดรนที่สามารถบันทึกภาพได้ทำให้เราเห็นฉากการต่อสู้หรือว่าเรื่องราวในยูเครนได้มากขึ้นซึ่งแต่ก่อนไม่มีทางได้เห็นแบบนี้นะครับแอดมินเคยเล่าว่าจะเอาการต่อสู้ในยูเครนมาเป็นมาตรฐานการรบไม่ได้การรบในสมัยใหม่ไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับยุทธวิธีการรบในยูเครนเป็นยุทธวิธีที่มีข้อจำกัดใช้กำลังทางอากาศไม่ได้ใช้อาวุธพิสัยไกลไม่ได้ใช้อาวุธขั้นสูงไม่ได้ก็เลยต้องใช้กำลังคนใช้รถถังยานเกราะเข้ามาชนกันสูญเสียมากมายอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ก็มีการใช้โดรนเข้ามามีส่วนร่วมนิดหน่อยถ้ารัสเซียเจอกับเนโตทหารภาคพื้นของเนโตรถถังยานเกราะรอเคลียร์พื้นที่ส่งเครื่องบินนี้เข้าจัดการส่งอาวุธพิสัยไกลนี้จัดการรูปแบบการรบจะไม่เป็นแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอาวุธร้ายแรงนะครับระบบป้องกันของรัสเซียต้านเครื่องบินของเนโตไม่ได้แต่ว่ายูเครนกับรัสเซียไม่มีเครื่องบินที่ทันสมัยพอนะครับรูปแบบการรบจึงออกมาแบบนี้ แน่นอนว่ายุทธวิธีโบราณต้องถูกนำมาใช้ทั้งการขุดหลุมเพาะทำแนวคันดินทำตะแกรงกันโดรนแม้กระทั่งรถถังที่มีหลังคาครอบแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่คาดคิดก็คือยุทธวิธีใช้ตัวหลอกหรือว่าดีคอยนะครับก็คือยุทโธปกรณ์ปลอมที่ถูกทำขึ้นมีมาแต่ก่อนแล้วละครับแต่ว่ายุคนี้ที่มีโดรนลาดตระเวนมีโดรนกามิกาเซ่ยุทโธปกรณ์ปลอมจึงเป็นตัวหลอกได้ดีถามว่าเป็นยุทธวิธีเพื่อเอาชนะไหมก็มีถึงขนาดนั้นเป็นแค่การบั่นทอนการตัดกำลังศัตรูการตัดกำลังด้านอาวุธให้ศัตรูโจมตีของปลอมเสียอาวุธไปมันได้ผลนะครับเพราะว่าโดรนลาดตระเวนเห็นปุ๊บแจ้งปั๊บไม่มีเวลามาตรวจสอบแจ้งพิกัดโจมตีก็ไม่รู้ว่าที่โจมตีไปเนี่ยเป็นของจริงหรือว่าของปลอมใช้ยุทโธปกรณ์ดีคอยกันทั้งสองฝั่งนะครับแต่รู้สึกว่ายูเครนเนี่ยจะใช้เยอะกว่าเพราะว่ามีแหล่งผลิตซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีส่วนรัสเซียนี่ผลิตได้น้อยกว่าจึงใช้น้อยกว่านะครับ ผู้บัญชาการกองทัพอากาศของยูเครนเปิดเผยว่ายูเครนสามารถหลอกรัสเซียให้โจมตีเครื่องบินปลอมของยูเครนได้สำเร็จโดยใช้ขีปนาวุธอิสกันเดอร์มีข้อมูลว่ายูเครนใช้ตัวหลอกจำนวนมากมาตั้งแต่ปี 2023 มีบริษัทเหล็กและก็เหมืองแร่ได้นำเอาท่อระบายน้ำเก่ามาทำเลียนแบบ M777 แล้วก็ขายให้กับกองทัพยูเครนในราคา 1,000 ดอลลาร์ต่อหน่วยนะครับหรือว่าประมาณ 36,000 บาทแล้วก็ยังมีบริษัทจากประเทศเช็กทำแบบจำลองระบบ himars อันนี้เป็นแบบเป่าลมนะครับระบบป้องกัน S-300 เป่าลมรวมถึงรถถังปลอมเป่าลมทำออกมาได้คล้ายมากมองจากอากาศแยกไม่ออกนะครับและยูเครนรายงานว่ารัสเซียได้หลงกลใช้อาวุธโจมตีตัวหลอกไปมากมายและหลายวันก่อนนะครับรัสเซียใช้อิสกันเดอร์โจมตีสนามบินของยูเครนทำลายsu27 ไป 5 ลำยังไม่แน่ชัดว่าเป็นเครื่องบินsu27 จริงๆนี่หรือไม่อันนี้ถ้าพิจารณาจากความเป็นจริงแล้วรัสเซียทำลายตัวหลอกไปเยอะจริงนะครับก็ดูได้จากสถิติการทำลายของรัสเซีย ดูเยอะกว่าปกติกว่าความเป็นจริง อย่างระบบ himars นะครับ ช่วงแรกๆยังไม่ทันได้ส่งให้กับยูเครนเลย รัสเซียบอกว่าทำลาย himars นี่ไปแล้ว10กว่าระบบ อันนี้มันก็น่าคิดนะครับ ส่วนทางยูเครนจะทำลายของปลอมไปเยอะไหมอันนี้ไม่รู้ แต่ว่ารายงานตัวเลขวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ออกมานะครับ ทหารรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 553,410 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 1,220 นายนะครับ รถถัง 8,178 เพิ่มขึ้น 7 รถยานเกราะ 15,704 เพิ่มขึ้น 19 อาร์ทิลเลอรี่ 15,015 เพิ่มขึ้น 49 จรวดหลายลำกล้อง 1,115 เท่าเดิมนะครับ ระบบป้องกัน 880 เท่าเดิม โดรน 11,922 เพิ่มขึ้น 29 เครื่องบิน 361 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 326 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 2,389 เพิ่มขึ้น 36 เรือรบ 28 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมนะครับ พาหนะ 22,212 เพิ่มขึ้น 62 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 2,516 เพิ่มขึ้น 13 นะครับ